ครับพี่น้องครับมื้อนี้บ่าวศักดิ์ศรีสิพาพี่น้องมาชมไอเดียการเกษตรนะครับการปลูกพืชหรือว่าอินทผลัมนะครับที่มีมูลค่าในวงบ่อซีเมนต์นะครับพี่น้องอู้ดีหลายๆอย่างทั้งเรื่องหญ้าเรื่องการใส่ปอกใส่ปุ๋ยเรื่องอีหยังนะครับพี่น้องแถมดินหม่องนี้บ่เหมาะสมแต่สามารถปลูกได้นี่ล่ะคือที่หนึ่งของการปฏิวัติที่ดินที่บ่เหมาะสมเพื่อการปลูกพืชนะครับพี่น้องครับก่อนอื่นเฮามาทำความรู้จักกับเจ้าของสวนเพิ่นซะก่อนตอนนี้กำลังสุกอ่ะครับสวัสดีครับอ้ายครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับผม
ครับกับผมนายสมัยวงคำนะครับ
ครับ
ครับหรือสร้างแอร์บ้านอ่างศิลานะครับ ครับบ้านอ่างศิลาตำบลอ่างศิลาอำเภอพิบูลมังสาหารจังหวัดอุบลราชธานีครับ เบอร์
ครับอ้ายสวนเฮานี่อยู่ใกล้ๆกับอิหยังครับมีจุดสังเกตบ่
อ่าสวนสวนนี่อยู่ติดกับเทศบาลตำบลอ่างศิลานะครับรั้วติดกันเลยนะครับ
ครับ รั้วติดกันเลย
ครับครับรั้วติดกับเทศบาลอ่างศิลานะครับ
โอ
ถามมาทางพิบูลก็มาเห็นตู้
้
เอ ที เอ็ม กับเป็นตู้ เอ ที เอ็ม ของออมสินนะครับ
ครับ
แล้วก็เป็นเทศบาลอ่างศิลานะครับ แล้วก็รั้วอยู่ติดกันนะครับทิศใต้นะครับทิศใต้เทศบาลตำบลอ่างศิลาครับผม ครับเบอร์โทรก็ศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่ครับผม
ครับ
ครับ
ครับผม
มาชิมมาชมได้นะครับ มาฮอดสวน
เอาสามารถเข้าชิมได้บ่
ครับ กินกินให้อิ่มเลยครับกินอิ่มเลยครับ
<laughs> โอ
มาถึงสวนกินให้อิ่มซื้อบ่ซื้อบ่ว่ากันครับมากินให้อิ่มครับ
้ ครับ โอ้ยผักหลาย
คือมีพี่น้องมายามก็คือมีความสุขแล้วครับ
อื
เอ่อมีความสุขแล้วครับให้มากินมาอิ่มครับ
ม โอ้เป็นสวนที่เฮ็ดการตลาดแบบว่าให้พี่น้องเราได้ชิมนำหลายๆคนไปบ่ได้ชิมมันบ่มีแรงเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับให้ชิม แม่นแม่นแม่นมาให้ปิดกินเลยครับเอ่อให้ปิดให้เลือก้ชิมเลือกกินเลยครับ
โอ โอ
เอ่อเลือกกินกินให้อิ่ม
้ ถ้าได้มีโอกาสมาแล้ว
เอ่อ ครับผมมาเลือกกินให้อิ่มครับมักต้นใดก็ชี้เอานะครับ
<laughs> ครับอ้าย
ครับได้ได้ได้
ที่เห็นอยู่ในนี่เป็นอ่าสายพันธุ์หยังครับอ้าย
อืม ตัวนี้บาฮีเหลืองครับ
บาฮีเหลืองเนาะ
ครับบาฮีเหลืองเนื้อเยื่อ ทุกต้นนี่ปลูกคือเป็นเนื้อเยื่อเบิดทุกต้นนะครับอ่าอยู่นี่เนื้อเยื่อครับบ่แม่นเพาะเมล็ดครับ
อืม เอาอยากแนะนำบ่สำหรับคนปลูกอินทผลัมนี่ปลูกเนื้อเยื่อกับปลูกเมล็ดนี่อันใดมันสิไคกว่ากัน
อ่าถ้าจะปลูกนะครับก็ให้ปลูกเนื้อเยื่อครับ เนื้อเยื่อนี่เฮาปลูกนั่นเฮาซื้อมาแต่ว่าต้นมันแพงอยู่ครับต้นแพงราคาหนึ่งมันจะเป็นตัวแม่
ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ
ครับอ้าย
เป็นตัวแม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองกินมันก็บ่ฝาด
อื
อ่ามันบ่ฝาดครับก็คือต้นเมล็ดนั่นเฮาเอามาปลูกปลูกได้อยู่ครับแต่ว่าส่วนมากมันจะกินบ่ได้มันจะฝาดนะครับมันจะเป็นต้นกลายพันธุ์
ม แต่ว่าก็มีลูกคือกัน
ครับอืม ครับก็มีลูกคือกันออกลูกคือกันครับ ออกลูกคือกันถ้าเป็นต้นเมล็ดก็ได้แต่ว่าออกมาบางลูกบางต้นก็ลูกสวยแต่ว่ากินบ่ได้นะครับรสชาติฝาด
อ๋อ ครับอ้าย
ครับ
มันสิเฮ็ดให้เรา
อืม
เสียเวลาจั่งซี้บ่ครับอ้าย
ครับครับเสียเวลาครับสองปีสามปีสามปีนะครับ มันอยู่นี่สองปีกว่าครับ มันเป็นครับอยู่นี่สองปีกว่ามัน้เป็น
โอ สองปีกว่า
ครับตัวนี้ อ่าเป็นเป็นปีที่สามนะครับเดี๋ยวนี้ครับตัวนี้ปีที่สามปลูกจะครบสี่ปีแล้วครับบ่ถึงสี่ปีครับ
โอ้แสดงว่าเป็นไวแรง
อ่าครับผมปลูกรอบแรกนั้นปีครึ่งครับเป็นครับ
ปีครึ่ง
ครับ ปีหกเดือนนะครับ ปลูกรอบแรกนะครับ แต่ว่าซื้อต้นใหญ่มา
อืม
ตอนนั้นซื้อเป็นต้นละหกพันห้า
โอ้สมัยนั้นยังยังแพงอยู่แพงแฮงอยู่
อ่าซื้อมาปลูก <laughs> ครับซื้อซื้อแพงอยู่ครับตอนนั้นครับซื้อมาต้นละหกพันห้าครับมาปลูกอืม
ครับ อืม
ปีนี้เป็นหลายครับเป็นหลายแห้งปีนี้ครับครับปีนี้เป็นหลายครับ
อู้ หลายอีหลีเนาะครับเบิ่งติล่ะครับพู้น เป็นหยังจั่งเราจั่งห่อไอ้สีเหลื่อมๆนี่นำครับ
เป็นอืม
ปกติเห็นห่อเป็นกระดาษ
อ่า ครับตัวนี้น่ะหนึ่งล่ะมันจะกันกันแดดได้ดีนะครับสองล่ะมันกันฝนอ่ากันฝนก็ได้ดีครับกันแดดได้ดีกันความร้อนได้ครับแล้วก็มันบ่ขาดอ่าตัวนี้มันบ่ขาดครับถ้าเป็นกระดาษ
ครับอ้าย อืม ใช้ซ้ำ
ครับใส่ซ้ำได้อีกถ้าเป็นกระดาษน่ะมันจะขาดเร็ว
ครับผม
อ่าจะขาดเร็วมันจะกันบางทีลมมามันก็บ่ได้ขาดเร็วนะครับ
โอ้
ครับถ้าลมมา
หลายอย่าง ถ้าถูกฝนนี่ก็ลูกแตกเดะเนาะอ้ายเนาะ
ครับ ครับครับถ้าถือฝนลูกแตกครับคือคือตัวนี้บ่บ่มีแตกได้อันได้ครับลูกก็ไข่อยู่ก็ดีอยู่
อืม โอ้ แม่นอยู่ครับผม
ครับครับอ่าลูกดีครับตัวนี้อืมบ่แตก
ครับ โอ้ดิน
กำลังสุกครับ
ดินตัวนี้ก็เป็นดินทรายเดะเนาะอ้ายเนาะ
นี่
ทรายแบบคัก
ตัวนี้เป็นดินทรายนะครับเป็นดินทราย ร้อยเปอร์เซ็นต์ คือเฮ็ดนาบ่ได้กินข้าว
ครับ
อ่าตัวนี้เฮ็ดนาบ่ได้กินข้าวที่แรกนั่นก่อนจะปลูกเฮ็ดแบบนี้จังว่าได้ใส่ปอกนี่
เป็นจั่งใดครับ
ใส่รถใส่รถแมคโครมาขุดให้ขุดเป็นตอหม้อขึ้นนะครับ
ครับ ครับ
ขุดเป็นตอหม้อขึ้นว่าจะปลูกบัดนี้ที่ฝนตกฝนตกมันซาดินหนีเบิดเลยครับเพราะมันเป็นดินทราย
โอ
ก็เลยจำเป็นได้เอาปอกมาใส่ที่จริงแล้วก็บ่อยากใส่ปอกได้เพราะมันต้องเพิ่มค่าใช้จ่ายอีกนะครับกระปอกละสองร้อยครับปอกก็เลยเอาปอกมาใส่ปอกมาใส่จังอยู่ได้
้ อืม ครับ แต่ดินมันขี้ร้ายแรงถูกฝนมันไหลออกหนีเบิด
ครับเป็นดินทราย เป็นดินทรายนี่คือหน้าแล้งนี่เอารถเข้ามาบ่ได้
ครับผม
อยู่นี่คือมันฟรีไว้เลยนะครับเป็นทรายเม็ดใหญ่นั่น
โอ
อ่าทรายปราสาทเออเป็นทรายปราสาทเป็นทรายเม็ดใหญ่นะครับอืม
้ อ๋อ ครับ ก็เลยต้องเอาวงบ่อมาดีบ่บัดนี้
ครับครับ
หลังจากเอาวงบ่อมาใช้แล้วเป็นจั่งใดแหน่ครับ
ดีครับเอาวงบ่อมาใส่น่ะหนึ่งน้ำก็ได้ดีนะครับเอ่อเอ่อจำกัดน้ำได้จำกัดปุ๋ยได้จำกัดฝุ่นได้
ครับ ครับอ้าย อืม
แต่ว่ามันใหญ่แล้วตอนนี้คือมันใหญ่แล้วบางอันบ่อมันก็แตกแต่ก็บ่เป็นหยังครับเพราะว่าดินมันดีแล้ว
เริ่มอยู่แล้ว
อ่าเริ่มอยู่แล้วครับตอนนี้น้ำบ่ไปไสครับตอนนี้น้ำดีแล้วครับอืม
โอ้ อืม
แต่ก่อนเป็นทรายแท้ๆอีหลีครับ
ครับผม โอ้ ตัวนี้เริ่มดีแล้ว
ครับ
นี่การเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดเป็นคูนเป็นวงกลมนี่ให้เพิ่นบ่อ้าย
อ่า ครับถ้าเป็นคูนครับเป็นคูนนี่คือหน้าแล้งนี่เอาเอาน้ำใส่ให้มันเต็มนะครับผมผมจะให้น้ำอยู่หน้าแล้งนี่อาทิตย์ละครั้ง
อืม อาทิตย์ละหนึ่งเทื่อ
อ่าอาทิตย์ละหนึ่งเทื่อถ้าว่าให้เต็มนี่นะครับ
ครับ อื
อืมให้เต็มอาทิตย์ละเทื่อครับหน้าแล้ง
ม โอ้ นี่ระบบน้ำอ้ายก็บ่ได้อิหยังหลายก็แค่เฮ็ดท่อออกไปแล้วก็ปล่อยมันไหลเลยบ่ครับอ้าย
ครับปล่อยมันไหลครับเปิดซับเมิร์อ่าเปิดซับเมิร์ก็ไหลเองอัตโนมัติไปเลยนะครับ
อ๋อ โอ้ อ้ายเฮ็ดเบิด
พอพอมันเต็มแล้วก็ปิดก็เปิดบ่อใหม่มีวาล์วนะครับมีวาล์วควบคุม
ครับ มีวาล์วควบคุมนะครับเฮ็ดเป็นระบบน้ำนะครับ
ครับครับ ครับเป็นวาล์วควบคุม
นี่ต้นนี้บ่ทันได้แตก
ครับ
<laughs> เพราะต้นเพิ่นใหญ่เนาะเพิ่นขยายหน่อยเนาะ
ครับแม่นครับตัวนี้บ่ได้แตกบ่บ่บ่ได้แตกนะครับ
อันนี้เป็นจั่งใดคือดกเป็นพิเศษครับตัวนี้
ครับโอ้ตัวนี้มันสมบูรณ์นะครับอ่ามันสมบูรณ์ครั้บดกดกดกแห้งครับ
โอ ย ครับอ้ายครับ ยังอยู่ได้เนาะต้นเป็นสิบโลพู้นเดะนี่ผมว่า
ครับแม่นแม่นน่าจะได้สิบโลครับ
อืม สมบูรณ์แรงครับเลี้ยงได้
ตัวนี้น่าจะสิบ สิบหกหรือสิบเจ็ดจันนะครับตัวนี้ครับสิบหก
ป๊าด
สิบเจ็ดจัน
บ่ธรรมดาเด้ครับพี่น้องครับ
อ่า ครับน่าจะสิบกว่าโลครับ
ครับ ผู้ใดสิเข้ามานี่อ้ายเปิดสวนคู่มื้ออยู่บ่ทางนี้
เปิดคู่มือครับ ครับ ผู้ใดเข้ามาคันบ่เห็นก็โทรโทรนัดก่อนก็ได้นะครับตามเบอร์โทรที่บอกนะครับ
ครับ อื
ครับครับโทรหาก่อนเพราะว่าก็อยู่บ้านนี่ล่ะบ่ได้ไปไกลครับก็อยู่บ้าน
ม ครับ
อืม
สนนราคามันสุกๆนี่ที่เฮาเริ่มขายนี่จักบาทครับโลละ
อ่าอ่าบาฮีเหลืองนี่ก็สิเริ่มจากสองร้อยครับ อ่าสองร้อยไปสองร้อยห้าสิบแล้วจะลูกน้อยลูกใหญ่นะครับ
อืม แต่แต่ลูกน้อยลูกใหญ่ตามไซส์เพิ่น
ครับ ครับครับตามใช่
ครับ
เรื่องราคาบ่ได้จำกัดดอกว่าตามมาหากันเออคอยมาหากันบ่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 ได้เน้นดอกเรื่องนั้น
<laughs> บ่ได้เน้นเรื่องนะครับพี่น้องครับ
ครับครับครับบ่ได้เน้นครับเออ
อืม กำไรคือซิมเนาะกับถ่ายรูปเนาะ
ครับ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 เออ
ได้ลงรูปใน Facebook ได้ลงรูปใน
เออ
TikTok นะครับพี่น้องนี่
ครับ อืม
ถือว่าเป็นกำไรของของการที่เฮามา
ครับ มาชิมมากินให้อิ่มบ่ได้แพงครับ มาสวนนี่คือบ่ได้แพงอยากอยากตัวใดก็ชิมเลยนะแต่ว่านี่กำลังเข้าสีพอนี่ครับ
อืม โอ้อ้ายคุณภาพแรง
อ่ากำลังจะสุกครับกำลังจะสุก
เป็นเนื้อเยื่อแท้ผมเคยเข้ามาชิมของอ้ายอยู่เป็นประจำคือ
ครับ
สวนนี่สิบ่ติดฝาดเลย
ครับ เรื่องฝาดบ่มีครับ ตัวนี้รับรองครับเรื่องฝาดนี่บ่มี
ครับ ครับ แล้วก็บ่บาดเหงือกเนาะเมื่อกี้ผมก็กินไป
เพราะเป็นพันธุ์แท้ ครับ ครับ
หลายหน่วยอ้ายให้ชิมนะครับคือบ่บาดเหงือกเลย
ครับ ครับ
มันมันมีมีเทคนิคในการใส่ฝุ่นใส่ปุ๋ยบ่อ้ายมันมันจั่งเฮ็ดให้มันกรอบมันแซ่บดีปานนี้
กรอบ กะกะบ่ครับก็ใส่ธรรมดานี่นะครับใส่ธรรมดาพวกฝุ่นพวกปุ๋ยส่วนมากก็ใส่ขี้ไก่แหน่ยามแต่หน้าแล้งก็ใส่ขี้ไก่แล้วก็ใส่ฟางกบนะครับ
ครับ ในรูปทรงวงบ่อนี่บ่ครับทางนอกนี่บ่
ครับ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 ใส่ฟางกบหมดเลยครับใส่ฟางกบ
อ๋อ ครับผม
ครับ เรื่องเคมีบ่มีนะครับ พวกยาฆ่าหญ้ายาฉีดยานั่นยานี่บ่มีบ่มีเรื่องการศัตรูพืชนี่บ่มีบ่ได้ใส่ยาเคมีครับ
อ้ายเฮ็ดจั่งใดในการกำจัดหญ้าม่วนนี่ครับที่เราเห็นอยู่หลายๆ
หญ้าน่ะมีแต่ตัดครับ
โอ
เออตัด้นะครับ
เฉพาะเขียวบ่แม่นสนามกอล์ฟเนาะอ้ายเนาะ
เออ ครับ <laughs> ตัดเองเด้อครับหญ้าเนี่ยถ้ามันยาวๆหลายๆก็เขาก็มาตัดไปให้งัวแหน่
หญ้านี่อ้ายบ่ได้นี่ โอ้ ครับ
เออเจ้าของตัดกินแหน่นะครับเอ่อหญ้าบ่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้าครับเคมีบ่มีหยังครับอ่าใส่แต่ปุ๋ย
<laughs> โอ้ อืม
ปุ๋ยกาส่วนมากก็ใส่ปุ๋ยสูตรเสมอนี่แหละครับ ปุ๋ยใส่ข้าวเฮานี่ล่ะ
ครับ
อ่าปุ๋ยสูตร
สิบห้าสิบห้า สิบห้านี่
ครับครับครับปุ๋ยสูตรสิบห้า สิบห้านี่แหละครับ
มียี่ห้อในใจบ่หรือว่าเป็นยี่ห้อใดก็ได้ครับสำหรับ
ยี่ห้อใดก็ได้ อ่าปุ๋ยเนี่ยยี่ห้อ้ใดก็ได้ครับ
โอ ครับผม
คือปีที่แล้วก็ปุ๋ยเหลือจากเขานี่ล่ะเอามาใส่
ฮ้วย
ผมผมว่ามันมันบ่ได้เน้นที่ปุ๋ยหรอก
<chuckles> โอ้
หมายความว่าบ่ได้เน้นที่ยี่ห้อปุ๋ย คือคือตัวมันเน้นอีหลีนั่นคือคุณภาพมันจะอยู่กับพันธุ์กับสายพันธุ์
ครับ สายพันธุ์
ครับ กับสายพันธุ์
โอ้
แม่นว่าเฮาสิเอาปุ๋ยดีปานใดก็สร้างถ้าสายพันธุ์บ่ดีนี่ก็ฝาดคือเก่าอ่าขึ้นอยู่กับสายพันธุ์นะครับ
อืม ครับ
อ่า ตัวนี้ขึ้นอยู่กับสายพันธุ์ คือคือบางสวนนั่นไปคุยกันเพิ่นว่า เพิ่นจะไปใส่ตัวเร่งตาดอก
ครับ
แม่นบ่เร่งตาดอกฉีด แต่ว่านี่ผมบ่ได้ใส่อิหยังเลยบ่ได้ฉีดหยังเลย ปีนี้บ่ได้ฉีดหยังจักอย่างเลย
ปล่อย
ปล่อยมันออกธรรมชาติมันนะครับ
โอ๊ย อ้ายคือสร้างว่าแท้
เอ่อออกธรรมชาติครับบ่มีตัวเร่งบ่มีหยังนะครับบ่มีสารเร่งบ่มีหยัง
โอ้ย
อ่าถือว่าออกธรรมชาติเลยปีนี้
ครับพี่น้องครับ ออกธรรมชาติก็ถือว่าดกแรง
ครับ ครับออก ครับถือว่าดกดกคักอีหลีนะครับปีนี้
ครับ ถือว่าดกแรง
อืม ครับ
ผู้ใดสิเข้ามาชิมมาถ่ายรูปอยู่นี่ก็ง่าย
ครับ ครับ
มันอยู่ใกล้ๆกับทางลาดยางอยู่เนาะประมาณห้าสิบเมตรเท่านั้น
มา ครับ ครับครับแม่นครับ
จอดรถหรือว่ามาจอดรถฮอดในสวนก็ได้พี่จอดรถฮอดทางใน
ครับ ครับในสวนก็ได้ครับ ครับ
นะครับ ก็สามารถเข้ามาชมอยู่นี่ได้นะครับหรือว่าติดต่อเข้ามา
ครับ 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 ครับผม
ข้อดีของสวนอ้ายเพิ่นก็คือซิมฟรี
ครับ มากินให้อิ่มเลยครับ เรื่องซื้อบ่ซื้อบ่ว่าครับ มาเลยมาหากันครับมาสุกมาหากันคือจะประมาณหลังสิ้นเดือนจะสุกจะสุกหลายครับประมาณหลังสิ้นเดือนนี่แหละ
อืม ตอนนี้ก็ถ้ามากับพ่อได้ซิมอยู่
อืม ครับครับพอได้ชิมอยู่ครับช่วงนี้เขามาก็พอได้ชิมอยู่ครับ แต่ว่าก็บ่บ่ทันหลายนะครับกำลังเข้าสี
ครับ อืม
ครับ ประมาณหลังสิ้นเดือนเข้ามาครับ
ครับ หลังสิ้นเดือนพี่น้องเขามานี่ได้พ้อกันแน่นอน
มา ครับผม ครับผมได้ได้ได้ครับ
นะครับโทรมาหาอ้ายเพิ่นนัดเพิ่น
ครับ ครับ
ผู้ใดสิมาสายคอนเทนต์ผู้ใดสิมา
ครับครับมาได้ได้ครับผมได้ตลอดครับผม
สายซิม ผมมีคอนเทนต์แวะเข้ามาเลยได้อครับพี่น้องครับ
เอ๊ะ ครับได้ได้ยึดติดทางลาดยางใกล้ๆนะครับ
เดี๋ยว อ้ายเพิ่นจัดให้ ครับ
อ่าของสร้างแอร์บ้านอ่างนี่ล่ะเออครับผม
ครับขอเบอร์โทรศัพท์อีกรอบหน่อยนะอ้าย
ครับศูนย์แปดหนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดสี่หนึ่งเจ็ดสี่
ครับ สามารถโทรมาก่อนเนาะอ้ายเนาะ
ครับผมได้ครับ
มันจังสิบ่ขาดเคลื่อนกันจังสิได้พ้อกัน
ครับผมได้ได้ครับครับโทรนัดก่อนได้ครับผม
อ่า ครับตัวนี้บาฮีเหลืองฝากนี่เด้อครับ ของ
ครับ
อ้ายสร้างแอร์นะครับพี่น้องครับ
ครับผม
เดี๋ยวจังใดสิเขามาอัปเดตให้พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงตอนมันสุกหลายๆตอนนี้เขามาได้กินได้ชิมแน่นอนครับพี่น้องครับ
ครับผม ครับได้กินได้ชิมครับผม ครับ
อ่ะโอเคคลิปนี้ก็ขอบคุณหลายๆเดี๋ยวคลิปหน้ามาเยี่ยมเยือนใหม่ครับ
ครับผมครับ ครับครับครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ